ภาพยนตร์เกาหลี As You Stood By ฆ่าไม่เงียบ เป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องถามตัวเองว่าจะทำไม่ได้หรือ การฆ่าคนอื่น เพื่อหยุดความรุนแรงมันจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น หรือแค่เพิ่มความซับซ้อน และถ้ามันเป็นเพื่อชีวิตใหม่แล้วมันคุ้มค่าหรือไม่ เรื่องราวเริ่มจากอึนซูและฮีซูสองเพื่อนสนิทที่แบกรับบาดแผลจากอดีตที่เจ็บปวดอึนซูทำงาน เป็นพนักงานขายในร้านหรูหราส่วนฮีซูเคยเป็นนักเขียนหนังสือภาพสำหรับเด็กแต่ตอนนี้ชีวิตของเธอกำลังถูกทำร้าย โดยสามีจินพโยที่เป็นคนที่รุนแรงและทำร้ายเธออย่างสม่ำเสมอ อึนซูเห็นเพื่อนสนิทของตนเป็นเหยื่อการทำร้าย จึงตัดสินใจวางแผนฆ่าจินพโยเพื่อช่วยเพื่อนพวกเธอร่วมมือกันตั้งแผนอย่างรอบคอบแต่แล้ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน จินโซแบก CEO ผู้มีอำนาจและอดีตที่ลึกลับกลับเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือพวกเธอแต่เขามีเจตนาอันลึกลับอยู่หรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นกับภารกิจฆ่าคนนี้ จะช่วยให้พวกเธอหนีจากความทุกข์ทรมานหรือไม่ ดูซีรีส์ As You Stood By ฆ่าไม่เงียบ ทาง Netflix วันนี้เพื่อค้นหาคำตอบ การฆ่าคนอื่น เพื่อหยุดความรุนแรงมันจะเป็นอะไรกันแน่ อย่าพลาดเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องคิดและอาจจะทำให้คุณตกใจด้วย นักแสดง โจอึนซู จอนโซนี โจฮีซู อียูมี โนจินพโย จางซึงโจ จินโซแบก อีมูแซง